งานตำรวจแห่งชาติที่ปรึกษาตำรวจภูธรภาค 2แล้วก็ผู้ปฏิบัติ
ต่อไปนะคะก็ท่านเป็น ที่ปรึกษาของท่านต่อไปนะคะท่านก็เป็นคณะกรรมการชุมชนของเรานะคะ หมดแล้วใช่ไหม สื่อมวลชนอีกหนึ่งท่านแนะนำไปแล้วนะคะท่าน สุนัข วันนี้จริงๆมีสื่อมาอีกสองท่านนะคะสงสัย ตัวแทนของส
กรรมการชุมชนนะคะ ซึ่งได้ร่วมแรงร่วมใจกันในวันนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับชุมชนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาที่มีโครงการดีๆ เข้ามาในชุมชนของเรา
นะครับ แล้วโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ คุณหญิงเนี่ยปรึกษาผมมาตั้งแต่ ปี 63 นะจำไม่ผิด ผมก็บอกกับคุณเล็กกับคุณหญิงว่าทำเลยนะครับ เพราะตอนนั้นคุณเล็กกำลังลงเป็นประธานชุมชนใหม่ๆใช่ไหมครับเริ่มกำลังสมัครแล้วก็เข้ามาเป็นประธานชุมชนนะครับ ซึ่งความเข้มแข็งพี่น้อง นะพี่น้องทุกคน โดยเฉพาะนะโครงการบุหรี่เหล้าอะไรพวกนี้เป็นยาเสพติด ซึ่ง
ผู้ดำเนินงานเจ้าของโครงการ ชุมชนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ไม่แบ่งไม่ขายบุหรี่ให้เยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปี เดิม ต่อไปนะคะท่าน อันนี้ต้องข้ามไปนะคะท่าน
เป็นการเปิดพิธีลงนามนะครับ ครับแล้วต่อจากนี้ไปพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. 2560 อาศัยตามอำนาจตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. 2560 และหน่วยงานภาครัฐสถานประกอบการ สถานศึกษาประชาชนในพื้นที่
กดไลค์หน่อยมาไปกดไลค์นิดนึง กดไลค์นะครับหนึ่งสองสาม ขอรูปนึงโอเคนะครับโอเค หนึ่งสองสามเชิญเลยครับหนึ่งสองสามโอเคโอเค